บรรยากาศวัดเขาไม้แดงครับวันนี้เรามาทำพิธีปลุกเสกโฉนดขายที่ได้ไปในอาทิตย์นึงนะครับ ดูนะครับทางขึ้น นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ วัดเขาไม้แดงครับ ใครอยากขายที่ ต้องเอาโฉนดมาปลุกเสกที่นี่นะครับ ดูนะครับ ฉะนั้น ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ รับประกันขายที่ได้แน่นอน โอ้โห
แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยรับเทียน
ครับบรรยากาศนะครับ
นะครับคอยรับเทียนนะครับเอาไปจุดให้นะตอนเราร่วมสวดมนต์ด้วยกันนะครับตอนสี่โมงเย็นนะครับ
เข้าแถวเรียง อันนี้แถวที่ยืนเนี่ยต้องปั๊ม ปั๊มโฉนดก่อนครับ
เทียนทุกเทียนนะครับที่เราบูชา
ไอ้ส่วนแถวนั้นก็เป็น ต้องไปเอาทรายครับต้องแยกกัน
นะครับ จะต้องถูกจุดทุกเกอร์ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ส่วนนะครับโปสเตอร์นะโปสเตอร์ ร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะราคาเดียวเลยนะครับราคาเดียวเลยนะครับ
มันเป็นหลักฐานไง
คนไทยรวยนะคะเนี่ย
เออมีที่กันเยอะแยะเลย เยอะแยะคนไทยรวยพวกเราก็รวยรวยมากๆรวยทั้งนั้นเลย
ที่มาที่นี่มีแต่คนรวยๆนะ เจ้าของที่
ใช่ ใช่เดี๋ยวก็รวย รวยกันข้ามคืนนี่แหละ
คุณแม่ขาขอให้ช่างกล้องเดินผ่านไปหน่อยนะครับเพื่อเป็นวิดีโอให้เห็นบรรยากาศคุณพ่อขาขออนุญาตนะครับขอแค่ ช่องเล็กๆนะครับแบบเล็กช่องเล็กนะครับวงเล็กค่ะ
พ่อทำไปก่อน
ลง นะครับเดี๋ยวนะครับญาติโยมนะครับนั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเรานะครับ หลวงพ่อนะครับตอนนี้นั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลุกนะครับ เดี๋ยวจะให้หลวงพ่อนะครับ ไปอยู่นะครับตรงนะครับพระอุโบสถนะครับตรงด้านบนนะครับและครับเดี๋ยวท่านใดที่นะครับ ยังไม่เข้าใจนะครับการผสมทรายครับเดี๋ยวจะประกาศให้ในกลุ่มเฟซบุ๊กอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับในกลุ่มเพจหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงเจิมมือ ระวังลม